ในยุคที่คนใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดียไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน เราก็มักจะเจอดราม่าเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยติดตามจนไม่หลับไม่นอนเลยก็มีไม่น้อยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาด เรื่องน่าตลก มันก็คงเป็นสิ่งที่หลายคนอดคิดไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้สำหรับนักกลยุทธ์อย่างผม มันมีอะไรหลายๆอย่างมากที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาทางการตลาดที่เราจะสามารถเรียนรู้และไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ของเราได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมานานมากแล้วครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นมาจากการเป็น analyst หรือนักวิเคราะห์ แล้วการวิเคราะห์ในเชิงการตลาดเนี่ยมากกว่า 80%มันเป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคครับ แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าในสายตาของผม เราจะเห็นว่าคนในตลาดตอนนี้ เขาให้ความสนใจหรือเรียกว่าติดดราม่ากันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างสมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องดราม่าหรือเป็นกระแสได้หมด ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ มันแทบจะไม่มีข้อยกเว้นแล้วนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ที่คนติดดราม่าเนี่ยก็เพราะว่ามีโซเชียลมีเดียหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยการที่เราเข้าใจแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมนุษย์ของเรามีความติดดราม่าอยู่แล้ว แต่โซเชียลมีเดียทุกวันนี้มันแค่ทำให้เกิดการทวีคูณเท่านั้นเองครับ เพราะถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียเพื่อนๆคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยติดดราม่าไหมครับ ใช่ครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคนติดดราม่าอยู่แล้ว เพราะตอนที่มันมีเรื่องราวอะไรใหญ่ ๆ หรือดราม่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอันดับแรกที่คนจะทำก็คือเขาจะจับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆจริงไหมครับ ซึ่งเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำขอแค่เป็นเรื่องใหญ่ที่คนให้ความสนใจเนี่ยมันก็มีการพูดถึงในวงกว้างแล้วนะครับ ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว คนส่วนใหญ่ในประเทศอื่นก็เป็นเหมือนกันครับ เพราะอะไรพวกนี้มันคือพื้นฐานของมนุษย์ ดังนั้นไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ยุคกี่สมัย จะมีหรือไม่มีโซเชียลมีเดียก็ตามเนี่ย คนก็จะติดดราม่าอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่จะอยู่กับพวกเราตลอดไปครับ แล้วอย่างเราต้องเข้าใจนะครับว่ากลไกที่ทำให้เราติดดราม่าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่หลักๆ แล้วมันจะวนอยู่ที่ 3 ปัจจัยนี้ ปัจจัยที่ 1 เลยก็คือว่าเราอยากจะรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมกับเรื่องราวอะไรสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นครับ เพราะมนุษย์เราโดยพื้นฐานเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้ว การที่เราจะพยายามทำให้ตัวเราไปเป็นส่วนหนึ่งของอะไรสักอย่าง มันเป็นเรื่องที่ปกติมากครับ แล้วในกรณีของพวกดราม่าพวกนี้ก็เหมือนกัน การที่มันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราอยากเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรือมุมมองของเราครับ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้วิดีโอ หรือแชร์เรื่องราวพวกนั้นนะครับแต่การที่เราเข้าไปดูแล้วแสดงความคิดเห็นให้กับตัวเองเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเหมือนกันครับความรู้สึกที่ว่าคนเราเนี่ยอยากที่จะแสดงสิ่งที่ตัวเองคิดออกมามันเป็นความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ครับถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองได้นะครับว่าตอนที่เราไปเห็นวิดีโอ2วิดีโอแล้วหนึ่งในวิดีโอนั้นเนี่ยเขาปิดการแสดงความคิดเห็นเอาไว้เพื่อนๆคิดว่าเราจะรู้สึกยังไงครับแน่นอนครับมันต้องไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะถึงแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจไปแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ยังอยากให้มีการเปิดความคิดเห็นอยู่ดีซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองนะครับว่าเขาแค่อยากจะเข้าไปอ่านว่าคนคิดยังไงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคนที่อ่านส่วนใหญ่เลยเนี่ยถ้าเขาอินกับเรื่องนั้นจริงๆเขาจะเข้าไปอ่านครับว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยมันตรงกับความคิดของเขาที่มีอยู่ในหัวตอนนี้หรือเปล่าครับซึ่งพฤติกรรมพวกนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ปกติมากของมนุษย์เราเพราะฉะนั้นการเกิดดราม่าหรือเรื่องราวอะไรขึ้นมาแต่ละครั้งมันจะทำให้คนจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วแสดงความคิดเห็นออกมาในรูปแบบของตัวเองครับและ2เลยก็คือว่าคนเราโดยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้ชอบที่จะอยู่เฉยๆเราต้องมีอะไรสักอย่างมากระตุ้นอารมณ์ของเราในแต่ละช่วงเวลาให้ได้ครับเพราะเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นระยะเวลานานๆมันไม่ได้สนุกเหมือนที่หลายคนคิดนะครับเพราะผมเห็นบางคนมักจะบอกนะครับว่าเขาไม่อยากจะทำอะไรเลยอยากจะอยู่เฉยๆที่บ้านแค่นั้นชีวิตเขาก็น่าจะมีความสุขแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยส่วนใหญ่ของมนุษย์เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองขังตัวเองอยู่ในห้องเปล่าๆไม่มีอะไรทำเลยไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งนั้นลองดูสิครับว่าเราจะใช้เวลาอยู่ได้นานสักแค่ไหนซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งอยู่นานไปมันก็จะยิ่งทรมานขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานของมนุษย์เราแล้วเนี่ยเราต้องมีอะไรสักอย่างมากระตุ้นเราเพื่อให้มันเกิดโดปามีนครับและเรื่องราวอะไรที่มันเป็นดราม่าคนถกเถียงกันเยอะๆเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ชั้นดีเลยนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆลองไปสังเกตโพสต์ต่างๆได้เลยนะครับว่าโพสต์ที่มันเป็นดราม่าหรือ controversy เนี่ยมันจะมี engage เยอะกว่าเสมอครับและ3เลยก็คือว่าสำหรับมนุษย์เราเนี่ยการตกขบวนเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ครับบางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมจะต้องตามขบวนอะไรเลยนะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในกรณีนั้นเนี่ยสิ่งที่สังคมเขาตามขบวนกันอยู่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับความสนใจของเราก็ได้ครับแต่ถ้ามันเป็นหัวข้อที่เราสนใจมากๆอยู่แล้วเนี่ยยังไงพวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะตกขบวนครับความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่ส่งพลังมากๆครับถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปสังเกตดูได้นะครับว่ายอดวิวของข่าวต่างๆที่มันกำลังดำเนินอยู่ที่คนยังไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงเนี่ยอะไรพวกนั้นลงยังไงก็มีคนดูเยอะเสมอนะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่คนติดตามเนี่ยเขารู้สึกว่ามันได้ข้อสรุปแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเลิกสนใจไปเลยถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะเคยอินมากๆก็ตามครับแล้วพฤติกรรมตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรื่องดราม่าอะไรเพียงอย่างเดียวในละครในหนังเรื่องเล่าหรืออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยครับซึ่งความรู้สึกพวกนี้ มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ และอธิบายกระบวนการความคิดของมนุษย์ได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมีเรื่องของการตกขบวนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะส่งผลเยอะมากต่อความคิดและการตัดสินใจของคนครับ แล้วในตอนที่เราเข้าใจตัวขับเคลื่อนเบื้องหลังในเชิงของจิตวิทยาแล้วเนี่ยคำถามต่อไปก็คือว่าเราจะเอามาใช้กับการตลาดได้ยังไงจริงไหมครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเครื่องมือที่ถ้าเราสามารถเอาไปใช้ได้ถูกต้อง มันจะทรงพลังมากๆ แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มาแว้งกัดเราทำให้เสียหายไม่น้อยเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ผมอยากให้เพื่อนๆค่อยๆ ใช้เวลาคิดแล้วก็พิจารณาให้ดีทำความเข้าใจกับมันให้ลึกซึ้ง ก่อนที่จะนำเอาไปใช้กับธุรกิจของตัวเองนะครับ และแท็กติกเทคนิคอะไรที่ผมให้เนี่ยผมก็จะเน้นอะไรที่มันไม่สุ่มเสี่ยงมาก เพราะถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ผิดวิธีจริง ๆ มันก็จะไม่มีผลกระทบอะไรในเชิงลบกับแบรนด์ของเพื่อนๆครับ ซึ่งหนึ่งเลยก็คือว่าเราต้องตั้งเป้าให้เข้าถึง emotional engagement ขึ้นมาให้ได้ครับ ซึ่งคำว่า emotional engagement เนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเราต้องทำยังไงให้เขาอินขึ้นมานั่นแหละครับ เพราะในยุคสมัยนี้มันเป็นยุคที่เราเรียกว่า information overload หรือยุคที่ข้อมูลเยอะเกินไปนี่แหละครับ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้สมองของเราจะฝึกตัวเอง ให้กันข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ออกไปเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นหลายคนบ่นนะครับว่าในช่วงนี้ค่าโฆษณาแพงค่าการตลาดแพงไปหมด ซึ่งเรื่องของอัลกอริทึมอะไรต่างๆนานามันก็ปัจจัยหนึ่งแต่ปัจจัยหลักจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือการที่คนเห็นโฆษณาเยอะเกินไป แล้วสมองเราเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องไม่สำคัญ แล้วก็ตัดให้ไม่สนใจไปเลยครับเพราะเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในแต่ละวันเนี่ยคนเรามันจะสามารถคิดอะไรจริง ๆ จังๆได้สักกี่เรื่องครับถ้าสมองเรามองว่ามันไม่มีประโยชน์มันก็จะตัดไปเลย ซึ่งคำว่าประโยชน์ในที่นี้สมองเราให้นิยามยังไงเพื่อนๆรู้ไหมครับหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของเราหรือเปล่า กับ 2 ก็คือมันสามารถเล้าอารมณ์ของเราได้หรือเปล่าครับเพราะผมเคยพูดไปนะครับว่าการตลาดที่ไม่ดีเนี่ยมันคือการตลาดที่คนเห็นแล้วเขารู้สึกเฉยๆมันไม่สามารถเข้าถึงอารมณ์เขาได้ครับเพราะถ้าให้เพื่อนๆลองนึกภาพง่ายๆเลยเนี่ยก็คือว่าเราลองไปสังเกตคนที่เขาไถฟีดโซเชียลมีเดียดูนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไถไปเรื่อยๆ เจออะไรเขาก็กดไลค์ซึ่งการกดไลค์ในที่นี้เขาแทบจะไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเลยนะครับแต่มันจะมีอยู่บางช่วงที่เขาจะหยุดดูและอ่านเพิ่มเติม ซึ่งเนื้อหาพวกนั้นแหละครับมันเป็นสิ่งที่เข้าถึงอารมณ์ของเขาได้ในตอนนั้น หรือสิ่งที่เราเรียกว่า emotional engagement เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นในการทำสื่อทางการตลาดเนี่ยผมอยากจะให้เรามุ่งเป้าไปที่การทำ emotional engagement มากกว่าการที่เราพยายามทำให้มันสวยครับและ2แล้วก็คือว่าเราต้องดึงลูกค้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสินค้าของแบรนด์ให้ได้ครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าคนเราโดยทั่วไปเนี่ยเราอยากจะมีพื้นที่ในการแสดงออกทางความคิดเห็นทางไอเดียหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยย้ำเสมอนะครับว่าการที่เราจะทำให้คนอินกับสินค้าของเรามากๆเนี่ยก็คือการที่เราดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วมกับตัวสินค้านั้นเลยครับแล้วโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเริ่มจากกลุ่มลูกค้าที่เขาจงรักภักดีกับแบรนด์ก่อน เพราะการทำแบบนี้มันจะทำให้เขา ยิ่งจงรักภักดีกับแบรนด์ไปกันใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าการที่เราดึงคนเข้ามามีส่วนร่วมกับการสร้างสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากกับความรู้สึกของคนครับ แล้ว3เลยก็คือว่าเราต้องรีบสร้าง community หรือชุมชนของคนที่คิดในแบบเดียวกันขึ้นมาครับ เพราะในตอนที่มันมีเรื่องราวหรือดราม่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่คนจะต้องทำเลยก็คือว่าเขาจะต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วจับกลุ่มกันครับ ซึ่งในตอนที่เรื่องราวมันกำลังดำเนินอยู่เนี่ยมันจะเป็นตอนที่เราสร้าง community ได้เร็วที่สุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดจากมุมของกลยุทธ์ทางการตลาด เราจะไปดูนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันตรงกับ brand message โดยรวมของบริษัทไหม ถ้ามันตรงจริง ๆ แล้วเนี่ยเราค่อยไปเกาะอะไรพวกนี้เพื่อจะสร้าง community ขึ้นมาครับ แต่วิธีการทำแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วแบรนด์เล็กจะเป็นคนทำมากกว่าแบรนด์ใหญ่ เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันมีความเสี่ยงอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นมาเยอะมาก เพราะเรื่องดราม่าเรื่องกระแสอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถพลิกไปพลิกมาได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องประเมินตัวเองให้ดีก่อน เราถึงจะทำอะไรพวกนี้ให้เกิดประสิทธิภาพได้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในมุมของนักกลยุทธ์อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเรื่องราวดราม่าอะไรที่มันเกิดขึ้น มันเป็นแค่เรื่องราวทั่วไป แต่ผมจะมองว่ามันคือตัวกระตุ้นทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับคนหมู่มาก และมันทำให้คนอินสุดๆไปเลยครับ ซึ่งความอินพวกนี้เราต้องเข้าใจกลไกเบื้องหลังของมันให้ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เราจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในธุรกิจและการตลาดของเราได้ครับ เพราะเราอย่าลืมนะครับว่าการทำธุรกิจหรือการทำการตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราทำกับคนอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันส่งผลต่ออารมณ์ของเขา เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ทั้งนั้นครับ